ครับวันนี้อาทิตย์พ่อสีมา แกงคั่วไก่คือเก่าล่ะพี่น้องครับอืมแกงอ่อมก็ได้เอื้นแกงอ่อมก็ได้พี่น้องครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบอีสานบ้านเฮาง่ายๆพี่น้องครับ เออ วันนี้สิแกง อ่อมไก่ อ่าเป็นไก่ตรงไอ้ เขาเอิ้นหยังอะ ตรงบั้นท้ายนะ วันนี้มันแซ่บนะ แรกก็ใส่พริกครับ พริกนี่ผมใส่ <coughs> โอ้สุดยอด <coughs> เป็นพริกสด แล้วก็ กระเทียม ใบมะกรูดเกลือฮะตำร่วมกัน สุดมากเลยพี่น้องครับ ที่ใส่แกงอ่อมไก่ ใส่ผักกาดขาว <coughs> แล้วก็ <coughs> มีมะเขือเทศด้วยพี่น้องครับเป็นหน่วยหน่วย คนบอกว่าเคยกินได้ที่พ่อนมันกินได้บ่กินได้พี่น้องครับ แซ่บ อืม <coughs> โอ้สุดยอด ผัดไก่กับใส่ซอสลงไปครับเป็นซีอิ๊วขาว สูตรหนึ่ง อ่าสูตรไหนก็ได้หมดพี่น้องอ่าแล้วก็ ปลา <coughs> โอ้โห <coughs> ผงชูรสครับมักหลายใส่หลาย แซ่บหลาย <coughs> ผมมากินมะเขือเทศน้ำนะพี่น้องครับ เติมตาลงไป <coughs> เราจะพูดมัก ใส่ได้ไหม อาหารการกินอ่ะ แล้วก็ ซอสหอยลงแบบฉ่ำๆครับ <coughs> โอ้ นี่ทีละก็มาแซ่บแท้ เสด็จจามนี่โอ้ยสุดยอด ไปพัดครับฉ่ำๆ <coughs> ขอบคุณครับพี่น้องกับพี่ให้เกียรติกันมา โอ้ยสุดยอด นี่แหละอ่ะ เออขออภัยพี่น้องครับ เฮ็ดแล้วกินรสชาติจังสี่จัดๆมันก็เป็นสิล่ะพี่น้อง เซน้ำล้างโคกลงไปครับ น้ำล้างโคกลงไป โอ้ยสุดยอดเลย จามพุดจามฟาด นี่แหละครับพี่น้องครับกับข้าวเฮ็ดแล้วกิน นี่ ใส่น้ำมาจักหน่อยครับ อ่า อาที่เฮ็ดเป็นแกงขัว ก็เอิ้นแกงขัวเขาเอาไก่มาขัวนะพี่น้องครับ หรือว่าแกงอ่อมแล้วแต่ผู้เอิ้นนะพี่น้องเนาะ อาหารมันพริกแพงนะเบิดพี่น้องครับ นี่ ใส่ลงไปครับ ผักกาดขาวนะฮะ ให้เป็นก้อนๆที่มันจะเละพี่น้อง นี่ แนวกินแนวอยากของเฮาอยู่ในตู้เย็นเฮาก็เอามาเฮ็ดประยุกต์พี่น้องครับ ประหยัดได้เฮาก็ประหยัด นี่ นี่มะเขือครับ นี่มะเขือ ลงไปดูหน่วยเลยพี่น้อง อ่าลงไปลูกๆเลย นี่นี่ ไปไหนพี่น้อง เคยเฮ็ดกินมึงสิบ่ เฮ็ดกินทุกอย่างเลยผมก็ได้เนาะเพิ่นว่า <laughs> เออ นี่ลงไปครับ นี่ ใส่พริกโดดลงไปน้ำ อันนี้คือแกง แกงคั่วแบบ รักษาผิวนะ <laughs> เพราะว่าใส่ไอ้นี่ครับ มะเขือเทศเป็นลูกนะฮะเสร็จแล้วผมก็จะปิดฝาไว้พี่น้องครับปิดฝาไว้ อ่าปิดฝาเอาไว้พี่น้องเดี๋ยวเขาจะกลับมาเบิ่งพี่น้องครับว่า อ่าสิเป็นจังไดนะครับอืม <coughs> อ่าปิดฝาไว้พี่น้องครับได้เวลาเปิดฝาพระอบพี่น้องอ่าปิดไปโดนอยู่นี่ แกงขัวไก่ต้นฉบับ ของทิพพรอืม อาหารการกินมันประยุกต์ได้หมดแล้วพี่น้องครับอยู่ที่ว่าเฮาสิเฮ็ดกินเป็นบ่นะพี่น้องครับ เออ นี่ ค่อยเอาขึ้นพี่น้อง ใส่เป็นกระทะไฟฟ้ามันก็ได้จุหลาย หอมหอมพี่น้องครับ นี่ มะเขือเทศนี่ก็เป็น ยาได้พี่น้องครับ ต้านอนุมูลอิสระพอดีเฮ็ดให้ผิวพรรณดีพอดีพี่น้อง กินรสสดข่อยก็มากินได้พี่น้องกินเป็นหน่วยนี่ ยิ่งเป็นพันธุ์อย่างอัน ราชินีเนี่ยโอ้ยแห่งสุดยอดนี่พี่น้องครับ นี่ มีลูกโดดพร้อม หอมหอมพี่น้องครับขอบคุณได้พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้นะฮะ อืม <coughs> เจ็บคอเลยพี่น้อง อากาศก็เปลี่ยนแปลง อ่า นี่ฮะ สิออกเปรี้ยวๆหวานๆพี่น้องครับรสชาติเผ็ดๆจักหน่อยนึงอะนะ เออเอิ้นก็ได้กูลแกงคั่วแกงอ่อมมาแหละครับพี่น้องครับ นี่ โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องครับ สุดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ฮะไอ้เบิง แกงคั่วไก่หรือว่าแกงอ่อมไก่ แบบกระเดิงกระเดิงคนโคราชนะพี่น้องครับ สูตรโคราชกันเองอ่ะเคยเฮ็ดกินบ่พี่น้องครับเอาลองไปเฮ็ดกินเบิ่งได้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ อ่ะคลิปนี้ก็เดินทางมาไกลเลยพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมกับแกงคั่วไก่หรือว่าแกงอ่อมไก่สูตรโคราชนะครับใส่มะเขือ มะเขือเทศพี่น้องครับ แล้วก็ผักกาด อ่าผักกาดขาวพี่น้องแล้วก็มีต้นหอมจักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับอ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ขอจบสำหรับพี่น้องเด้อคลิปหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่ทุกท่านมีความสุขครับนอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บๆแซ่บๆครับบ่มีโรคมีภัยสุขภาพดีแข็งแรงสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ